สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยเนาะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูไปอัปเดตเรื่องการฉีดฮอร์โมนไข่นะครับ แล้วก็2 เดือนผ่านไปนะเราไปดูนะครับกาแฟหลังจากเราฉีดฮอร์โมนไข่ไป2 เดือนมันเป็นอาการมันเป็นยังไงมันสวยขึ้นไหมมันพีคขึ้นไหมหรือยังไงเราไปอัปเดตกันโอเคเราไปดูด้วยกันทุกคน เนาะ เดี๋ยวให้ดูต้นคร่าวๆต้นข้างบนทุกคนอันนี้คือ ต้นฝั่งข้างบนเนาะหมายถึงว่าเราอยู่บนเกือบถึงยอดเขาทุกคน อันนี้มันอยู่ถึงเกือบถึงยอดเขา กาแฟเนี่ยมันอยู่มันถ้าสูงบนยอดเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่า ยังไงล่ะแบบว่าดินอาจจะความชื้นของหน้าดินมันอาจจะไม่มากมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปดู ข้างล่างฝั่งนู้นนะครับในป่าแห่งนี้นะป่ากาแฟนะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน เนาะ นี่ครับทุกคน ต้นมันก็ไม่ค่อยใหญ่แต่โดยรวมแล้ว กาแฟเราฉีดฮอร์โมนมันดูรวมแล้วมันสวยยังไงดูจากใบนะเพื่อนๆดูดิ ขนาดผ่านมา2 เดือนจริงๆแล้วมันครบกำหนดเราฉีดอีกแล้วนะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วนะครับมันผ่านมา2 เดือนแล้วทีนี้กาแฟมันใบมันจะมันนะครับ แล้วใบมันจะเขียวมากทุกคนเนี่ยใบไม่ว่าจะเป็นเมล็ดมันนะมันก็จะเขียว โดยรวมแล้วสวยมากนะครับดูโดยรวมทั้งหมดนี้สวยสวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้เนาะนี่ครับทุกคน ส่วนลูกมันไม่ค่อยปีเยอะไม่ค่อยมีเยอะทุกคนเพราะว่าปีนี้เราก็ การดูแลเราก็เพิ่งมาดูแลเพิ่งกาแฟเพิ่งจะสวย หมายถึงว่าต้นมันเพิ่งจะสวยขึ้น ถ้าภายในปี2 ปีเนี่ยกาแฟนี่มันจะมีลูกเยอะมากนะครับภายในอีก2 ปีนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เพื่อนๆมาดูนะครับ มาดู นะครับนี่ มาดูผลงานจากฮอร์โมนไข่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ นะครับ นี่ครับ นะครับนี่ มันก็มีลูกห่างๆตัวเนี้ย โดยรวมแล้วสวยใบมันจะเขียวมากเพื่อนๆดูดินี่มันก็เริ่มแตกยอดใหม่ นะครับแตกยอดใหม่ นะครับ ดูต้นนี้นะครับ ตัวนี้ดูมันมีลูก ใบมันจะมันสวยมากใบดูครับใบมันได้ปุ๋ยดูนะครับเนี่ย ใบมันเขียวนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย โดยรวมแล้วสวยถือถ้าเราฉีดฮอร์โมนในแบบในประมาณแบบว่าทุกๆ2 เดือนนะ มันก็จะสวยทีนี้เราอาจจะไม่เพียงพอเวลาฉีดเพราะว่า เวลาเรามีน้อยทำงานแบบตัวลำพังมันลำบากนิดนึงแล้วก็เราอาจจะไม่ได้ฉีดด้วยซ้ำไป นะครับ เราอาจจะทิ้งเลยทิ้งหมายถึงว่าไม่ได้ฉีดยาแล้วแค่มาดายาเวลาฉีดไม่เพียงพอไม่มีนะครับ นี่ครับตัวเนี้ยดูนะครับ นี่ อันนี้ที่ผมเคยกล่าวเพื่อนๆ กาแฟเนี่ยต้นนี้มันไม่สูงนะเดี๋ยวจะให้ดูองค์ตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมมันไม่สูงมันอยู่ระดับ คอผมเองนะครับ ทำไมเราถึงตัดยอดมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เราตัดยอดรอยตัดนะทุกคนเพื่อนๆนี่นะนี่นะรอยตัดเราตัดยอดเห็นไหมเราไม่ให้มีไป เราต้องคุมตลอดเดี๋ยวมันจะแตกกิ่งเรื่อยๆมันพยายามจะแตกยอดเรื่อยๆอย่างนั้น ถ้าเราไม่ตัดยอดมันจะขึ้นเรื่อยๆเหมือนต้นไม้ใหญ่ฉะนั้นมันเก็บยากมันทำงานลำบากแล้วมันจะล้มถ้าไม่ลูกเยอะๆมันจะล้ม ลักษณะนี้มันจะดีมากทุกคนแบบนี้จะดีมากเอาประมาณนี้เลยนะครับให้เป็นพุ่มอย่างนี้จะดีมากนะครับให้เป็นพุ่มอันนี้ถือว่าสูงไปนะมันสูงเท่าหัวเราเนี่ยครับเนี่ยอย่างต้นนี้มันสูงเกินเพื่อนๆเนี่ย มันสูงไปแบบ สุดๆมือเราเนี่ยต้นนี้สูงมากนะครับเนี่ยเราต้องตัดทิ้งนะครับต้นนี้สูงเกิน ถ้ามันมีลูกเยอะๆมันจะโน้มมันจะหักได้ฉะนั้นให้ต่ำไว้ดีที่สุดหมายถึงว่าอันนี้มันสูงเกินดูดิ นะครับดูนะโอ้แหม นะครับ ดูครับสุดมือผมแล้วนะมันสูงเกินจริงเราตัดเอาแค่นี้ก็พอทุกคน ตัดทิ้งเนี่ยอย่างนี้ที่มันแตกยอดเนี่ยทุกคนเนี่ย นี่เราต้องเอาครีมตัดมาตัดออกทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ เอากรรไกรมาตัดนะครับนี่สูงเกินเนาะ คือมันไม่ได้เพื่อนๆ เราต้องเอาต่ำๆนะครับ นี่ครับ โดยรวมแล้วกาแฟก็สวยทุกคน สวยมากถือว่าสวยมากผมให้สัก 30% นะ ในความสวยของกาแฟทั้งหมดที่ปลูกไว้เนี่ยเพราะว่า มันยังไม่ถึงจุดสุดยอดของผมแบบความรู้สึกมันยังไม่เต็มที่มันยังไม่ถูกใจผมนะครับมันมีความสวยแค่ 30% ผมอยากให้มันได้แบบสุดๆอย่างที่เราเคยดูใน YouTube ที่เขาดูแลกาแฟแบบนั้นนะครับแบบใบหนาๆใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าสุดยอดการดูแลกาแฟเนาะ เพื่อนๆเราไปดูข้างนี้ต่อทุกคนไปดูข้างนี้ เอาเป็นยังไงไปดูข้างล่างเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันเนาะ เราไปดูข้างล่างกัน นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันเนาะฝั่งนี้ มันจะชันนิดนึงทุกคน ครับตัวนี้คือยังสูงทุกคนเนี่ยคือสูงมากสูงกว่าผมอีกดูนะ เนี่ยมันจะแตกยอดลักษณะนี้ทุกคนเราต้องตัดตัวนี้ออกนะเนี่ยลักษณะนี้ พอเราตัดตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็มันจะออกใหม่ฉะนั้นเรานี่คืองานถ้าเราตัดงานเราจะมีเยอะมากเราต้องเข้ามาตัดประจำเลยครับนี่ตัวนี้มันจะแตกข้างตรงนี้เนี่ย เราต้องตัดตรงนี้ออกครับทุกคนเนี่ยไม่ให้เริ่มแตกยอดเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยมันเริ่มแตกมาแบบเนี้ย ตัดเพื่อให้กิ่งนี้มันโน้มลงทุกคน เพื่อกิ่งนี้มันโน้มลงให้มันโน้มลงแบบนี้ให้มันโน้มลงข้างล่างเลย นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกาแฟที่มัน อะไรไงนะทุกคน มันหกตามพื้นแบบว่าที่หนูก็ลอกกระแตมันเก็บกินแล้วมันหกดีไหมมันขึ้นดีไหมทุกคนเพื่อนๆเนี่ยต้นกาแฟเนี่ยอย่างนี้ก็ปลูกได้นะทุกคนเนี่ยอย่างนี้เราเอาปุ๋ยมาใส่เลยนะผมเอาปุ๋ยมาใส่เลยครับตัวเนี้ย ใบเขียวปื้อเลยดูผมให้เกิดตรงนี้เลยนะเราไม่ได้ปลูกนะ ให้มันขึ้นตรงนี้เลยนะครับอันนี้อย่างเงี้ยมันขึ้นเองธรรมชาติตามธรรมชาติเนี่ยมันขึ้นตาม ไม้ตรงนี้เนี่ยมีเป็นร้อยเลยดูดิ ทุกคนที่ให้ดูตรงนี้เนาะนี่ ลูกกาแฟมันขึ้นเองนะครับนี่ดิมันหกไปมิ ดูดิอันนี้ใช่หมดเลยทุกคนเนี่ยเป็นร้อยเลยดูดิ นะครับกาแฟ ลูกเล็กๆเนี่ย นี่ครับ ดูดิ ตัวนี้มันใหญ่หน่อยอันนี้ปลูกได้ทุกคนแบบนี้ เนี่ยแบบนี้เอาไปปลูกได้เนี่ยที่มันออกใบแบบนี้เนี่ย ดูครับเต็มไปหมดเลย ในป่านี่มีแต่เมล็ดกาแฟนะครับ เพราะหนูก็ลอกเอาไปหมด เอาไปฝังไว้ มันก็คืนไปทั่วนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูข้างล่างต่อ นี่ครับอันนี้เราลงเกือบถึงเชิงเขาแล้วทุกคน ใบมันจะมันเขียวอย่างนี้นะทุกคนนี่ นะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็ต้นเล็กเราปลูกปีเดียวทุกคนเนี่ยปีเดียวเองนะที่เรากลับมาอยู่แล้วปลูก นะครับ อันนี้มันดูโล่งนะตอนแรกมันรกนะมันป่ามันเป็นหญ้ามันเป็น ป่าถึงเรามาตัดไม้ออกแล้วก็มาเคลียร์มาปลูกใหม่ทุกคนนี่กำลังสวยเลย นะครับ นี่ กาแฟจริงๆแล้วมันต้องได้แบบนี้ทุกคนเนี่ย มันต้องได้แบบต้นนี้ทั้งหมดมันจะดีมากมันไม่สูงสูงประมาณสัก150นะครับ ต้นนี้สูงประมาณ150เซนประมาณ150เซนไม่ถึงหรือซ้ำไปเราตัดยอดเลยทุกคนตัดตรงนี้เลย ครับเราตัดยอดอย่างเงี้ยมันจะดีมาก คือมันจะมีลูกเยอะขนาดไหนก็ช่างมันก็จะไม่ล้มเรามันหมายถึงว่ามันเตี้ยป้อมว่างั้นเถอะแล้วมันก็จะไม่เอียงซ้ายเอียงขวามันรักษา สภาพไว้ได้ถ้ามันสูงโดเดมันก็เป็นเหมือนต้นนี้เพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่เราต้องใช้ไม้ดันไว้อย่างเงี้ยเพราะมันสูงเกินเนี่ย เราใช้ไม้ดันต้นไว้เพราะมันหนักมันจะหักได้นะต้นนั้นอีกต้นหนึ่งเห็นไหมนะครับต้องใช้ไม้ดันไว้เลยไม่งั้นมันจะหัก เพราะน้ำหนักมันรับน้ำหนักไม่ไหวลูกมันค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับในตัวนั้นอ่ะ จริงๆมันก็ไม่เยอะแต่ว่าต้นมันสูง นะครับ นี่มันต้องตัดทุกคนยังไงก็ต้องตัดนะครับไปปลูกก็ต้องตัดนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ นี่เราปลูกใหม่เพื่อนๆสวยมากเลย แค่ปีกว่าๆเองนะ ดูนี่ ดูแต่กล้องมันไม่ค่อยสวยทุกคนแต่มันสวยมากเนี่ยไม้ไอ้พวกเราปลูกใหม่เนี่ยสวยมากเลยดูดิ เนี่ย ถ้าดูจากกล้องจากใน YouTube นี่มันไม่ค่อยสวยจริงๆแต่ต้นนี้มันสวยดูนะครับดูนะ เนี่ย นี่ครับปีเดียวเองปีกว่าๆยังสวยมากครับนี่ครับ มันแตกใบอ่อนนะไอ้เชิงเขามันจะสวยถ้าอยู่เชิงเขาเนี่ยมันจะสวยมากไอ้กาแฟเนี่ย เพราะว่าความชื้นมันพอไงมันชื้นตลอดดินมัน มีความชื้นอยู่ตลอดมันเลยได้อาหารเต็มที่หมายถึงว่ามันได้ ดูน้ำเต็มที่เนาะ นี่อันนี้ต้นนี้ใหญ่นะมากครับต้นเท่าแขนเราเนี่ยใหญ่มากตรงนี้ครับ เนี่ยครับ นี่จากการที่เราฉีดฮอร์โมนเพื่อนๆมันก็จะเขียวแบบนี้เลย นะครับดูจากใบนะครับใบมันจะมันอย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่คือฮอร์โมนไข่นะครับนี่ครับอยู่นะครับ เป็นเหมือนกันหมดทุกต้นนะครับ มันจะเขียวไปหมดเลยดูครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าไม่ว่าจะเป็นหญ้าเวลาเราพ่นเสร็จนะครับทุกคนมันละอองมันจะลงแบบนี้ ละอองมันลอง ฮอร์โมนไข่มันก็ ต้นหญ้าต้นอะไรก็จะเขียวไปหมดเลยนะครับ เคยเพื่อนๆแล้วไปดูข้างหน้าต่อ เนี่ยเพื่อนๆ ต้นกาแฟมันขึ้นดูดิ เยอะมากละเป็นพันเป็นหมื่นต้นเลยยี่ว่าหมื่นเลยครับ เยอะมากดูดิมีแต่มันดูดิมันตกพื้นดูนะมันขึ้นตามเองตามธรรมชาติดูดิเนี่ย ดูเนี่ยใช่หมดเลยนะก็นี่ในป่าที่เราเห็นเขียวๆเนี่ยทุกคนใช่หมดเลยนะ ที่นี่เต็มหมดเลยเรียกว่าเป็นหมื่นเลยเป็นหมื่นต้นอ่ะ หลายหมื่นต้นนะครับดูดิ นี่ครับแบบเนี้ย ดูดิลูกมันอ่ะ หกเต็มพื้นดูดิขึ้นเนี่ย โอ้เละตุ้มเป้เลยครับทุกคน ผมจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนี่อย่างที่ผมกล่าวนะครับอันนี้สำคัญมากนะ ถ้าเกิดว่า กาแฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดต้นมันทิ้งนะมันจะขึ้นโดดแล้วมันไม่ค่อยมีลูกเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างทุกคน นี่ให้ดูตัวนี้นะนี่เนี่ยตัวนี้เห็นไหม มันสูงไปเรื่อยดูคือมันโดไปเรื่อยดูนะครับมันสูงไปเรื่อยมันสูง3 เมตรกว่าแล้วมันก็ จะไปมีลูกข้างบนแล้วมันจะโน้มตัวแล้วมันจะหักจากนั้นเขาจะทิ้ง กิ่งข้างล่างแบบนี้ เห็นไหมข้างล่างมันไม่ค่อยมีกิ่งทุกคนเนี่ย มันจะมีกิ่งข้างบนโน่นมันคล้ายๆต้นไม้ทั่วไป เวลาเราแก้ไขก็เราก็จะวิธีแก้ไขเราก็จะตัดตรงนี้นี่ครับ นี่ไงตัวนี้เราตัดไว้เนาะนี่เราตัด สูงประมาณหน้าอกอ่ะ ดูนะนี่ประมาณหน้าอกเนี่ยตัวเนี้ยประมาณหน้าอกประมาณคอเราเนี่ย นี่คือเราตัดทุกคนเราตัดไว้ ตัดเพื่อให้มันแตกกิ่งแบบนี้อย่างนี้มันถึงจะมันถูกต้องทุกคนมันถูกต้องแล้วเนี่ยแบบเนี้ย นะครับนี่เราเริ่มตัดนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราก็เริ่มตัด ครับถ้าเราไม่ตัดมันก็จะโน้มแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ย นะครับแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันโน้มเนี่ย มันเสียหายทุกคนเนี่ยถ้าไม่รู้เยอะมันจะหักเนี่ยมันโน้มลงเนี่ย คือมันสูงหมดมันสูงเกินจริงจริงๆเราต้องตัดตรงนี้เนาะนี่ตัดตรงเนี้ย ตัดตรงนี้เลยก็ได้นะตัดตรงนี้เนี่ยเอาแค่ตรงนี้เก็บเสร็จแล้วตัดตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ ตัดตรงกิ่งเมนไว้เนี่ยเอากิ่งนี้ไว้ตรงนี้ก็ได้นะตัดตรงนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งไปเลย ให้มันแตกพุ่มแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมตัวนี้ยังไม่โตผมตัดทิ้งแล้วเนี่ยครับ เนี่ยมันพยายามไปแตกยอดตรงนี้ใหม่เห็นไหมเนี่ยจริงตัวนี้เราจะเข้ามาบ่อยต้องมาตัดทิ้งนะครับเนี่ยตัวเนี้ย นะครับเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเลี้ยงกิ่งไอ้ตัวเนี้ยเพื่อเลี้ยงกิ่งข้างแบบนี้ นี่ทุกคนเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าไว้มันก็โดเดอย่างเงี้ยคนสูงมากดูนะนู่นสูง2 เมตรกับ3 เมตรแต่มันเก็บยากฉะนั้นต้องตัดต่ำๆเลยครับตัดต่ำๆเลยนะครับ โอเคไปดูกันต่อ โม้อันนี้โม้ นี่ครับสวยพวกนี้ครับดูดิ มันเขียวมากนะครับฮอร์โมนไข่เนี่ยมันทำให้เขียวมากเลย คือมันสวยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะมันคือมัน นี่ทุกคน นี่นะครับ นี่ ใบมันเขียวนะครับดูดินี่ดูดิ อันนี้เราไม่ได้เก็บเนาะนี่มันแห้งแต่ปีที่แล้วดูดิไอ้ดูดำๆเนี่ย นะครับ นี่ เพื่อนๆอันนี้ต้นใหม่ปลูกใหม่อันนี้ว่างเราก็ปลูกเลยทุกคนเราไม่ได้เกี่ยงว่าตรงไหน พอปลูกได้เราก็ปลูกเลย นี่ครับ อันนี้ปลูกได้เราก็ปลูกนะครับไม่มีที่ว่างครับ นี่ครับนี่ก็เพิ่งกำลัง ปลูกใหม่เนาะนี่ครับเพื่อนๆ โอเคทุกคนนี่ครับฮอร์โมนไข่เราอัปเดตให้ดูแล้วทุกคน ว่าสวยมากทุกคนไม่ผิดหวังทุกคนทุกคนทำ นี่ สวย ปาดนี่ตัวนี้ดูนะ นี่ ดูดิมันแตกใบอ่อนดูดิตัวนี้สวยมากเลยป้อมๆขนาดนี้นะ นี่ครับใบมันเขียวแตกใบสวยครับอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วสวยมากทุกคนฮอร์โมนไข่เนี่ยดูนะ นี่ครับสวยหมดเลย คือมันเขียวไปหมดเลยเอาสมัยไงเนาะ นี่ครับ ดูด้วยฝั่งนี้ครับนี่มันสวยหมดเลยดูดิ อันนี้เราลองปลูกทดลองเพื่อนๆปลูกอะไรนะมังคุดเราทดลองปลูกดูสวยมากทุกคน ภาคเหนือนะปลูกได้มังคุดทุกคน สุดยอดเลยดูดิมังคุดเราโตแล้วดูคนนะ เนี่ย มังคุด เนี่ยเราก็ฉีดฮอร์โมนไข่เหมือนกันทุกคนนะผ่านมาแล้วก็ฉีดเหมือนกันนะดูดิมันแตกใบอ่อน สวยมาก ภาคเหนือก็ปลูกได้มังคุดทุกคนปลูกได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะปลูกหรือไม่ปลูกนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะขยันไม่ขยันแค่นั้นเองปลูกได้อันนี้มันแค่ลองดูอีกหน่อยผมอาจจะปลูกมังคุดนี่แหละมังคุดหรือมังคุดเนี่ยไม่รู้แหละผมจะปลูกอันนี้แหละลองดูนะครับ นี่ โอ้เขียวปื้อเลยดูดิ เพื่อนๆมันเขียวแบบนี้เห็นไหมนี่ตัวนี้สวยนี่ ดูดิ นะครับนี่ใบใหญ่นะ ทุกคนดูดิ สวยงามทุกคน เนี่ย ใบมันเขียวมาก ฮอร์โมนไข่นี่มันทำให้ต้นแข็งแรงด้วย โอเคทุกคน นี่ ฝั่งนี้มันดูโล่งๆเพื่อนๆเนาะนี่ฝั่งนี้ฝั่งที่ผมอยู่นะครับ เนี่ย ฝั่งข้างหลังผมอยู่มันดูเหมือนโล่งๆแบบ ยังไงแบบว่า เมื่อก่อนเนี่ยปลูกอยู่แต่ว่ามันตายแบบว่าไม่มีใครดูแลเนาะแล้วก็ ยังไงล่ะคือทิ้งเขาตอนนี้เราก็ปลูกใหม่เพื่อนๆแล้วก็ปลูกใหม่ดูนะเนี่ยนี่ ปลูกหมดเลยนะครับฝั่งโน้นนะครับไล่เป็นลำดับที่โล่งเราจะปลูกทันทีอันนี้โล่งเราปลูกเลยครับ ดูนะครับเนี่ย กาแฟนะครับนี่ ลงเราก็ปลูกนะครับ นี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ปลูกนะครับนี่ นะครับปลูกหมดเลยนะครับ อีกหน่อยมันคงจะ อีก2 ปีมันจะชิดกันหมดเนาะ ดูแล้วมันโล่งๆจริงไม่โล่งถ้ามันโตนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ใช่หมดเลยเพื่อนๆนี่ แป๊บเดียวโตมากเลย ปีเดียวเองครับโตแล้วเนี่ย ครับ ถ้ามันอีกปี2 ปีมันจะชิดแบบนี้ทุกคนนี่นะ นี่มันจะชิดกันขนาดนี้เลยนะนี่มันจะปิดสนิทเลยนะเข้าเวลาเข้าเราจะมุดไปเก็บอย่างนี้เลย นะครับเนี่ยดูดิเนี่ย มันปิดสนิทเลยเพราะว่ามันกิ่งก้านมันแทงออกข้างนะครับอย่างเงี้ย นะครับนี่เนาะ เนี่ย ฮอร์โมนไข่ทุกคนนี่ดิ สวยมากเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าแจ่มเลยดูดิให้ดูฝั่งนี้ก็ได้ นี่นะครับ นี่ ฮอร์โมนไข่ดูดิ นี่ นะครับ เพราะมันมีลูกไม่ค่อยเยอะก็มีเหตุผลอย่างหนึ่งว่าตอนแรกมันต้นไม่ค่อยสวย แล้วก็มันเวลามันให้ลูกก็เลยมีน้อยแต่ถัดจากนี้ไปอีกปีหนึ่งหรือปีหนึ่งอีก2 ปีมันจะมีลูกเยอะมากนะครับคอยติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับว่ามันจะสุดๆขนาดไหนว่าการที่เราดูแลฉีดฮอร์โมนไข่เรื่อยๆอีกสักปี2 ปีน่ะ ผมคิดว่าปีต่อไปอาจจะเยอะกว่าเป็นเท่าตัวนะที่มันจะออกลูกปีถัดไปเพราะว่าตอนนี้กำลังสวยมากทุกคน โอเคทุกคนยังไงก็ถ้าทุกคนชอบคลิปผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับฝากกดติดตาม EP เดียวไปด้วยครับเพราะว่าจะได้อัปเดตเรื่องกาแฟเรื่องการฉีดฮอร์โมนไข่ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงแล้วฉีดให้มันสวย เราประหยัดปุ๋ยขนาดไหนเพราะว่าการฉีดเนี่ยมันประหยัดมากทุกคนเราทำครั้งหนึ่งเมื่อเราใส่ปุ๋ยแบบ เป็น10กระสอบปุ๋ย10กระสอบมันกระสอบมันก็แพงมากนะครับตกเป็นหมื่นนะใช้แล้วแค่หลักพันฉีดครั้งเดียวก็ไม่หมดนะครับฉีดถึง2รอบนะครับถือว่าประหยัดมากแล้วก็ได้ผลดีมากด้วย ประหยัดทั้งได้ผล ดีมากนะครับอยากแนะนำให้ทุกคนใช้นะครับ เราลองดูทุกคนยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม